ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาประเทศฟิลิปปินส์ถูกจับตามองมากขึ้นในเวทีเศรษฐกิจโลก จากประเทศกำลังพัฒนาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ฟิลิปปินส์กำลังกลายเป็นหนึ่งในเศรษฐกิจที่เติบโตเร็วที่สุดของภูมิภาค แต่เบื้องหลังตัวเลขการเติบโตที่ดูสวยงาม คือความท้าทายทางการเงินที่ซับซ้อนกว่าที่หลายคนคิด เศรษฐกิจฟิลิปปินส์ในวันนี้ขับเคลื่อนด้วยแรงงานวัยหนุ่มสาว อุตสาหกรรมบริการ และเงินที่ชาวฟิลิปปินส์ทำงานอยู่ทั่วโลกส่งกลับประเทศ ในขณะเดียวกันประเทศก็ต้องเผชิญกับปัญหาเงินเฟ้อ ค่าครองชีพที่สูงขึ้น ค่าเงินเปโซที่ผันผวน และความเหลื่อมล้ำระหว่างคนจนกับคนเมืองใหญ่ คำถามสำคัญคือ ฟิลิปปินส์กำลังมุ่งหน้าไปสู่โอกาสทางเศรษฐกิจครั้งใหญ่ หรือกำลังเดินอยู่บนเส้นบางๆ ระหว่างการเติบโตกับความเปราะบางทางการเงิน ในวันนี้เราจะพาคุณไปทำความเข้าใจเศรษฐกิจและการเงินของประเทศฟิลิปปินส์ในปัจจุบัน ว่าเศรษฐกิจของประเทศนี้เป็นอย่างไร และกำลังเผชิญอนาคตแบบไหนในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆ พร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ และอย่างเช่นเคยครับสำหรับใครที่ไม่มีเวลาไม่อยากฟังยาวๆ สามารถเลื่อนไปฟังสรุปของคลิปนี้ได้เลยครับสำหรับใครที่มีเวลาไปลุยกันเลยดีกว่า ฟิลิปปินส์เป็นหนึ่งในเศรษฐกิจที่เติบโตเร็วที่สุดในโลก อย่างไรก็ตามหลายคนอาจไม่เชื่อเช่นนั้น ปัจจุบันฟิลิปปินส์เป็นประเทศที่มีประชากรมากเป็นอันดับสองในอาเซียนรองจากอินโดนีเซีย และมีโครงสร้างประชากรที่ค่อนข้างหนุ่มสาว Median Age ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ปี ซึ่งเป็นปัจจัยบวกต่อแรงงานในอนาคต โดยมีจำนวนประชากรประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านคน ข้อมูลจากกองทุนการเงินระหว่างประเทศ ไอ เอ็ม เอฟ ระบุว่า จี ดี พี ต่อหัวของฟิลิปปินส์ในปี สองพันยี่สิบห้า อยู่ที่เพียง สี่พันสามร้อยห้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐ ในความเป็นจริง ฟิลิปปินส์เป็นผู้นำด้านการเติบโตทางเศรษฐกิจในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ฟิลิปปินส์เริ่มเติบโตอย่างรวดเร็วตั้งแต่ปี สองพันสิบ ซึ่งเป็นปีเดียวกับที่เศรษฐกิจโลกเริ่มฟื้นตัวอีกครั้งหลังวิกฤตการเงินปี สองพันแปด เราไม่ควรผูกเรื่องการเมืองภายในประเทศเข้ากับเศรษฐกิจฟิลิปปินส์ตั้งแต่ปี สองพันสิบ มากจนเกินไป นักวิเคราะห์จำนวนมากมักชี้ให้เห็นว่า รัฐบาลของเบนิโย อากิโนเป็นผู้ทำให้เศรษฐกิจฟิลิปปินส์กลายเป็นหนึ่งในเศรษฐกิจที่เติบโตเร็วที่สุดในเอเชีย จนได้รับคำชื่นชมมากมายว่าช่วยผลักดันประเทศจากการเป็นคนป่วยแห่งเอเชีย ให้กลายเป็นเสือเศรษฐกิจที่กำลังพังงาด ปัจจุบันผู้นำของฟิลิปปินส์คือบองบองมาคอส ขึ้นรับตำแหน่งประธานาธิบดีของฟิลิปปินส์ในวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันยี่สิบสอง ตามกฎหมายตำแหน่งประธานาธิบดีของฟิลิปปินส์มีวาระ หก ปี ดังนั้นวาระของเขาจะสิ้นสุดในวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันยี่สิบแปด เว้นแต่จะมีเหตุการณ์พิเศษใดๆเกิดขึ้นก่อน ปัญหาการผูกการเมืองภายในเข้ากับการเติบโตของเศรษฐกิจโลกก็คือ บางครั้งเศรษฐกิจของประเทศหนึ่งอาจเติบโตไม่ได้เกิดจากผู้นำหรือรัฐบาลในขณะนั้นเพียงอย่างเดียว แต่อาจเป็นผลมาจากสภาพเศรษฐกิจโลกโดยรวม กลับมาดูตัวเลขเศรษฐกิจกันอีกครั้ง ในปี สองพันสิบ เศรษฐกิจ Philippines เติบโตถึง เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ สูงกว่าค่าเฉลี่ยของโลกที่ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และสูงกว่ากลุ่มประเทศพัฒนาแล้วซึ่งเติบโตเพียง สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ มีเพียงกลุ่มประเทศตลาดเกิดใหม่และประเทศกำลังพัฒนาเท่านั้นที่มีอัตราการเติบโตใกล้เคียงกันที่ เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆคือเศรษฐกิจ Philippines เติบโตในระดับเดียวกับประเทศตลาดเกิดใหม่และประเทศกำลังพัฒนา ซึ่งก็คือประเทศอย่างเวียดนาม อินโดนีเซีย อินเดีย และจีน จุดเด่นของรัฐบาลอากีโนคือสามารถรักษาอัตราการเติบโตที่ดีเอาไว้ได้ และยังสูงกว่าค่าเฉลี่ยของกลุ่มประเทศตลาดเกิดใหม่และประเทศกำลังพัฒนา เมื่อโรโดริโก ดูเตอร์เต้เข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดี เศรษฐกิจ Philippines กลับเริ่มชะลอตัว ก่อนหน้านั้นระหว่างปี สองพันสิบ ถึง สองพันสิบหก ในยุคของอากีโน เศรษฐกิจ Philippines เติบโตเกือบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ต่อปี แต่เมื่อดูเตอร์เต้ขึ้นดำรงตำแหน่งในปี สองพันสิบหก เศรษฐกิจภายใต้รัฐบาลของเขากลับชะลอลง แต่คุณรู้หรือไม่ว่าในช่วงที่ดูเตอร์เต้ขึ้นเป็นประธานาธิบดีนั้น โดนัลด์ทรัมป์ก็ขึ้นดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเช่นกัน โดยเขาอยู่ในตำแหน่งระหว่างปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด รัฐบาลของทรัมป์ได้เริ่มต้นสิ่งที่เรียกว่าสงครามการค้ากับจีน สงครามการค้ากับจีนได้นำไปสู่ปัญหาหลายประการในระดับโลก และทำให้การเติบโตของเศรษฐกิจโลกชะลอลง เนื่องจากการขึ้นภาษีนำเข้าทำให้ต้นทุนของผู้บริโภคและภาคธุรกิจสูงขึ้น รวมถึงเกิดการหยุดชะงักของห่วงโซ่อุปทาน สินค้าที่เคยมีราคาถูกจากโลกาภิวัตน์อาจมีราคาพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ประการที่ สอง ความไม่แน่นอนที่เกิดจากสงครามการค้าได้สร้างสภาพแวดล้อมที่ยากลำบากต่อการวางแผนการลงทุนในอนาคตของภาคธุรกิจ บริษัทต่างๆ มีแนวโน้มจะชะลอการลงทุนในโครงการใหม่หรือการขยายกิจการ หากไม่สามารถคาดการณ์เงื่อนไขทางการค้าในอนาคตได้ ความลังเลนี้ส่งผลให้การเติบโตทางเศรษฐกิจชะลอลง เนื่องจากภาคธุรกิจลดการใช้จ่าย สำหรับ Philippines ซึ่งเป็นประเทศที่เชื่อมโยงเศรษฐกิจเข้ากับการค้าโลกอย่างมาก ผลกระทบจากสงครามการค้าระหว่างสหรัฐอเมริกาและจีนจึงเห็นได้ชัดเป็นพิเศษ สินค้าส่งออกของประเทศประกอบด้วยอิเล็กทรอนิกส์ เครื่องจักร และสินค้าเกษตร ซึ่งล้วนเป็นภาคส่วนที่อ่อนไหวต่อความผันผวนของการค้าโลก การชะลอตัวของเศรษฐกิจจีน ซึ่งเป็นหนึ่งในคู่ค้ารายใหญ่ของ Philippines ส่งผลกระทบโดยตรงต่อการส่งออกของประเทศ ยิ่งไปกว่านั้น ความไม่แน่นอนจากสงครามการค้ายังส่งผลต่อการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศ เอฟ ดี ไอ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของประเทศตลาดเกิดใหม่อย่าง Philippines อย่างไรก็ตามแม้จะเผชิญปัจจัยลบเหล่านี้ เศรษฐกิจ Philippines ก็ยังกลายเป็นหนึ่งในเศรษฐกิจที่เติบโตเร็วที่สุดในโลก ในปี สองพันสิบแปด และ สองพันสิบเก้า เศรษฐกิจ Philippines เติบโตที่ หกจุดสามเปอร์เซ็นต์ และ หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ ขณะที่กลุ่มประเทศกำลังพัฒนากลับเติบโตได้เพียง สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ และ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนค่าเฉลี่ยของโลกอยู่ในระดับที่ต่ำมากเพียง สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ และ สองจุดแแปดเปอร์เซ็นต์ สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นว่าเศรษฐกิจฟิลิปปินส์ภายใต้รัฐบาลดูเตอร์เต้ทำผลงานได้ดีมาก แม้จะมีเสียงวิจารณ์และผู้ไม่เห็นด้วยจำนวนมากก็ตาม แต่เรื่องราวไม่ได้จบเพียงแค่นั้น เราไม่ควรมองภาพรวมของรัฐบาลชุดนี้ในแง่บวกอย่างเดียว เพราะความจริงแล้วมันไม่ได้สมบูรณ์แบบ ในปี สองพันยี่สิบ เศรษฐกิจฟิลิปปินส์หดตัวลงถึง เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเลวร้ายที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ในขณะที่กลุ่มประเทศกำลังพัฒนาหดตัวเพียง หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และแม้แต่ประเทศพัฒนาแล้วซึ่งคาดว่าจะได้รับผลกระทบรุนแรงกว่า ก็ยังหดตัวเพียง สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ มีเหตุผลหลายประการที่อธิบายปรากฏการณ์นี้ ประการแรกคือโครงสร้างเศรษฐกิจของฟิลิปปินส์พึ่งพาภาคส่วนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า อย่างรุนแรง โดยเฉพาะภาคบริการ ซึ่งรวมถึงการท่องเที่ยว โรงแรม และค้าปลีก เมื่อเกิดการระบาด มาตรการจำกัดการเดินทางทั้งในและต่างประเทศ รวมถึงการเว้นระยะห่างทางสังคม ได้ทำลายภาคธุรกิจเหล่านี้อย่างหนัก นอกจากนี้การที่เศรษฐกิจฟิลิปปินส์ยังขาดความหลากหลาย ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ซ้ำเติมสถานการณ์ เมื่อเทียบกับบางประเทศที่สามารถปรับตัวไปสู่ภาคดิจิทัล หรืออุตสาหกรรมที่ได้รับผลกระทบน้อยกว่าได้ง่าย ฟิลิปปินส์กลับไม่สามารถชดเชยการสูญเสียจากภาคเศรษฐกิจหลักได้ทัน ทั้งหมดนี้คือหนึ่งในคำอธิบายว่าทำไมหลังโควิด เศรษฐกิจฟิลิปปินส์จึงฟื้นตัวได้อย่างแข็งแกร่ง ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เศรษฐกิจเติบโตที่ ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แม้จะยังช้ากว่ากลุ่มประเทศกำลังพัฒนาและค่าเฉลี่ยของโลก แต่การฟื้นตัวที่แท้จริงเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสอง เมื่อเศรษฐกิจเติบโตถึง เจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ และครั้งนี้เติบโตเร็วกว่าเศรษฐกิจของประเทศกำลังพัฒนา ฟิลิปปินส์ใช้เวลา สอง ปีในการทวงคืนตำแหน่งหนึ่งในประเทศที่เศรษฐกิจเติบโตเร็วที่สุด และในปี สองพันยี่สิบสาม เศรษฐกิจฟิลิปปินส์ยังเติบโตที่ ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ แม้จะลดลงมากจาก เจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ไม่ควรเปลี่ยนมุมมองของเรา เพราะอัตราการเติบโตดังกล่าวยังสูงกว่ากลุ่มประเทศกำลังพัฒนาที่เติบโตเพียง สี่เปอร์เซ็นต์ นี่คือแนวคิดสำคัญที่เราควรยึดถือ นั่นคือ การเมืองภายในประเทศอาจไม่ได้เป็นปัจจัยหลักต่อเศรษฐกิจฟิลิปปินส์เสมอไป แน่นอนว่าการเมืองมีอิทธิพลต่อการกำหนดนโยบายเศรษฐกิจ แต่ยังมีปัจจัยอื่น ๆ ที่มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจฟิลิปปินส์อย่างยิ่ง ต่อมาเรามาดูภาพรวมของเศรษฐกิจของฟิลิปปินส์ในปี สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นปีที่เศรษฐกิจแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งท่ามกลางความผันผวน โดยยังคงเป็นหนึ่งในประเทศที่มีอัตราการเติบโตสูงที่สุดในภูมิภาคอาเซียน แม้จะเผชิญกับปัจจัยท้าทายจากเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัวลงบ้าง ประเด็นสำคัญของเศรษฐกิจฟิลิปปินส์ในปี สองพันยี่สิบห้า มีดังนี้ครับ หนึ่ง. การเติบโตของ จี ดี พี อัตราการเติบโตคาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ถึง ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์แม้จะมีการปรับลดจากคาดการณ์เดิมที่เคยตั้งเป้าไว้ หกเปอร์เซ็นต์เนื่องจากผลกระทบจากอุปสงค์โลกที่อ่อนตัวลง แต่ตัวเลขนี้ยังสูงเป็นอันดับต้นๆของอาเซียน รองเพียงเวียดนามในบางไตรมาส แรงขับเคลื่อนหลักมาจากการบริโภคภายในประเทศที่ยังคงคึกคัก และการลงทุนในโครงการโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ของภาครัฐ Build Better More ที่ช่วยกระตุ้นการจ้างงาน สอง. อัตราเงินเฟ้อและนโยบายการเงิน Inflation และ Monetary Policy เงินเฟ้อต่ำลงอย่างเห็นได้ชัด ปี สองพันยี่สิบห้า อัตราเงินเฟ้อของฟิลิปปินส์ลดลงมาอยู่ที่เฉลี่ยประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ถึง หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ซึ่งถือเป็นระดับต่ำสุดในรอบหลายปี ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยโลก การลดดอกเบี้ย เมื่อเงินเฟ้ออยู่ในระดับที่ควบคุมได้ ธนาคารกลางฟิลิปปินส์ บี เอส พี จึงเริ่มปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลง ลงมาอยู่ที่ประมาณ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ถึง สี่จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์เพื่อช่วยลดต้นทุนการกู้ยืมและกระตุ้นการลงทุนภาคเอกชน สาม. ปัจจัยบวกที่ช่วยพยุงเศรษฐกิจ ตลาดแรงงานที่สดใส อัตราการว่างงานอยู่ในระดับต่ำประมาณ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ถึง สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์และมีการจ้างงานเพิ่มขึ้นมากในภาคบริการและเกษตรกรรม เงินโอนจากต่างประเทศ แรงงานฟิลิปปินส์ในต่างประเทศยังคงส่งเงินกลับบ้านอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นกระดูกสันหลังสำคัญที่ทำให้การบริโภคในครัวเรือนไม่ตกต่ำ การท่องเที่ยว ภาคการท่องเที่ยวฟื้นตัวขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยตั้งเป้านักท่องเที่ยวต่างชาติไว้ที่กว่า ห้าจุดห้า ล้านคนในปีนี้ สี่. ความท้าทายและปัจจัยเสี่ยง ภาคการส่งออก ได้รับผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจคู่ค้า เช่น จีนและสหรัฐอเมริกา และนโยบายกำแพงภาษีที่อาจเกิดขึ้น ภัยธรรมชาติ ฟิลิปปินส์ยังคงมีความเสี่ยงจากพายุไต้ฝุ่นที่รุนแรงขึ้น ซึ่งมักส่งผลกระทบต่อราคาอาหาร เช่นข้าวและผัก ทำให้เกิดความผันผวนของราคาเป็นระยะ หนี้สาธารณะ รัฐบาลยังคงต้องบริหารจัดการภาระหนี้ที่เพิ่มขึ้นจากการกู้มาลงทุนและเยียวยาในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ในปี สองพันยี่สิบห้า ฟิลิปปินส์คือดาวรุ่งที่ยังรักษาความเร็วได้ดี แม้เครื่องยนต์หลักจากการส่งออกจะเบาลง แต่เครื่องยนต์จากการบริโภคในประเทศ และนโยบายการเงินที่ผ่อนคลาย ช่วยให้เศรษฐกิจยังคงขยายตัวได้ดีกว่าหลายประเทศในภูมิภาคครับ ฟิลิปปินส์เป็นหนึ่งในประเทศที่ถูกจัดว่าเป็นเศรษฐกิจที่เติบโตเร็วที่สุดในโลก แต่หลายคนอาจรู้สึกแปลกใจ เพราะเมื่อดูตัวเลขรายได้ต่อหัวแล้ว ฟิลิปปินส์จึงถือว่าไม่สูงนัก ข้อมูลจาก ไอ เอ็ม เอฟ ระบุว่า จี ดี พี ต่อหัวในปี สองพันยี่สิบห้า อยู่ที่ประมาณ สี่พันสามร้อยห้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งยังต่ำกว่าหลายประเทศในภูมิภาค อย่างไรก็ตามจุดแข็งสำคัญของฟิลิปปินส์คือโครงสร้างประชากร ประเทศนี้มีประชากรราว หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านคน มากเป็นอันดับสองของอาเซียน และเป็นประเทศที่มีประชากรค่อนข้างหนุ่มสาว โดยมีอายุเฉลี่ยเพียง ยี่สิบเจ็ด ปี ซึ่งถือเป็นแรงหนุนสำคัญต่อแรงงานและการบริโภคในระยะยาว การเติบโตอย่างโดดเด่นของฟิลิปปินส์เริ่มชัดเจนตั้งแต่ปี สองพันสิบ ซึ่งเป็นช่วงเดียวกับที่เศรษฐกิจโลกฟื้นตัวหลังวิกฤตการเงินปี สองพันแปด ในปีนั้นเศรษฐกิจฟิลิปปินส์เติบโตถึง เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์สูงกว่าค่าเฉลี่ยโลก และอยู่ในระดับเดียวกับประเทศตลาดเกิดใหม่อย่างเวียดนาม อินโดนีเซีย อินเดีย และจีน หลายคนมักให้เครดิตกับรัฐบาลของเบนิโย อากิโนว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จนี้ และช่วยยกระดับ Philippines จากคนป่วยแห่งเอเชีย ให้กลายเป็นเศรษฐกิจดาวรุ่ง แต่ในความเป็นจริง นักวิเคราะห์จำนวนมากมองว่า การเติบโตในช่วงนั้นไม่ได้มาจากการเมืองภายในเพียงอย่างเดียว หากแต่เป็นผลจากสภาพเศรษฐกิจโลกที่เอื้ออำนวยต่อประเทศตลาดเกิดใหม่ ต่อมาเมื่อโรดริโก ดูเตอร์เต้เข้ารับตำแหน่งในปี สองพันสิบหก เศรษฐกิจ Philippines เริ่มชะลอตัวลงจากช่วงก่อนหน้า อย่างไรก็ตามช่วงเวลานั้นตรงกับเหตุการณ์สำคัญระดับโลก นั่นคือการที่โดนัลด์ทรัมป์ขึ้นเป็นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา และเริ่มต้นสงครามการค้ากับจีน สงครามการค้าทำให้เศรษฐกิจโลกชะลอตัว ต้นทุนสินค้าเพิ่มขึ้น ห่วงโซ่อุปทานสะดุด และภาคธุรกิจทั่วโลกชะลอการลงทุน สำหรับ Philippines ซึ่งพึ่งพาการค้าโลกและการลงทุนจากต่างประเทศสูง ผลกระทบจึงค่อนข้างชัดเจน โดยเฉพาะภาคการส่งออกอย่างอิเล็กทรอนิกส์ เครื่องจักรและสินค้าเกษตร ถึงแม้จะเผชิญแรงกดดันเหล่านี้ เศรษฐกิจ Philippines ในปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า ก็ยังเติบโตที่กว่า หกเปอร์เซ็นต์ต่อปี ซึ่งสูงกว่าค่าเฉลี่ยโลกและประเทศกำลังพัฒนาอย่างชัดเจน สะท้อนว่าเศรษฐกิจมีความแข็งแกร่งพอสมควร แต่จุดเปลี่ยนสำคัญที่สุดเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบ เมื่อโควิด สิบเก้า ระบาด เศรษฐกิจ Philippines หดตัวรุนแรงถึง ลบ เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หนักกว่าหลายประเทศทั่วโลก สาเหตุหลักคือโครงสร้างเศรษฐกิจที่พึ่งพาภาคบริการ เช่น การท่องเที่ยว โรงแรม และค้าปลีก ซึ่งได้รับผลกระทบโดยตรงจากการล็อกดาวน์ และยังขาดความหลากหลายทางเศรษฐกิจในการชดเชย หลังโควิด Philippines ฟื้นตัวอย่างค่อยเป็นค่อยไป ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เศรษฐกิจกลับมาเติบโตที่ ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และในปี สองพันยี่สิบสอง ฟื้นตัวแรงถึง เจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ก่อนจะชะลอลงเล็กน้อยในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งยังถือว่าสูงกว่าค่าเฉลี่ยประเทศกำลังพัฒนา บทเรียนสำคัญจากเรื่องนี้คือ การเมืองภายในประเทศไม่ใช่ปัจจัยเดียวที่กำหนดเศรษฐกิจ เศรษฐกิจ Philippines ได้รับอิทธิพลอย่างมากจากเศรษฐกิจโลก โครงสร้างประชากร และปัจจัยภายนอก มาถึงภาพรวมปี สองพันยี่สิบห้า Philippines ยังคงถูกมองว่าเป็นประเทศที่แข็งแกร่งท่ามกลางความผันผวน เศรษฐกิจคาดว่าจะเติบโตที่ประมาณ ห้าจุดหนึ่ง ถึง ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ สูงเป็นอันดับต้นๆของอาเซียน แรงขับเคลื่อนหลักมาจากการบริโภคภายในประเทศ โครงการโครงสร้างพื้นฐานของรัฐ เงินโอนจากแรงงานในต่างประเทศ และการฟื้นตัวของภาคท่องเที่ยว อัตราเงินเฟ้ออยู่ในระดับต่ำ ทำให้ธนาคารกลางสามารถลดดอกเบี้ยเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจได้ ขณะที่ตลาดแรงงานยังแข็งแกร่ง แน่นอนว่ายังมีความท้าทายทั้งการส่งออกที่ชะลอตัว ความเสี่ยงจากภัยธรรมชาติ และภาระหนี้สาธารณะ แต่โดยภาพรวมในปี สองพันยี่สิบห้า Philippines ยังคงเป็นดาวรุ่งที่ยังรักษาความเร็วได้ดี และเป็นหนึ่งในเศรษฐกิจที่น่าจับตามองที่สุดในอาเซียนครับ
มาดู Comment of the Day กันครับ
เศรษฐกิจของฟิลิปปินส์ในวันนี้ไม่ใช่เรื่องของความจนอีกต่อไป แต่คือเรื่องของการจัดการโอกาส ประเทศนี้มีทุกอย่างที่หลายชาติอยากได้ แรงงานหนุ่มสาวจำนวนมาก ภาคบริการที่แข็งแรง เงินโอนจากแรงงานในต่างประเทศ และการเติบโตที่ยังมีพื้นที่ไปต่อ แต่ในขณะเดียวกัน ฟิลิปปินส์ก็ยังเป็นเศรษฐกิจที่เปราะบาง ต้องพึ่งพาปัจจัยภายนอก เผชิญกับเงินเฟ้อ ความผันผวนของค่าเงิน และช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจนที่ยังไม่ถูกแก้ไขอย่างแท้จริง อนาคตของฟิลิปปินส์จึงไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวเลข จี ดี พี เพียงอย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับว่า รัฐบาลจะควบคุมเสถียรภาพทางการเงินได้ดีแค่ไหน สร้างงานที่มีคุณภาพให้ประชาชนได้หรือไม่ และเปลี่ยนการเติบโตทางเศรษฐกิจให้กลายเป็นคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของคนส่วนใหญ่ได้หรือเปล่า ฟิลิปปินส์อาจไม่ใช่ประเทศที่ร่ำรวยที่สุดในเอเชีย แต่ถ้าบริหารเศรษฐกิจได้ถูกทาง ประเทศนี้อาจกลายเป็นหนึ่งในเรื่องราวการเติบโตที่น่าจับตามองที่สุดของทศวรรษนี้
ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดติดตามช่อง Kai Idea และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ